สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเก็บ ของเก่าไปขายนะคะ พวกกระดาษพวก ขวดต่างๆนะคะ ขนของขึ้นรถหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะ เอา ของที่เราไม่ใช้เอาไปขาย ไป มาดูว่าจะได้กี่บาท โอ้ยแดดร้อนมาก เอาไปขายดีกว่าเราทิ้งนะคะ เนี่ยพวก พวกถุงพวกเอ่อลังเราจะเอาไว้ข้างในกลัวเขาปลิว มีไม่เยอะเท่าไหร่ ข้างหลังก็จะเป็น พวกเศษเหล็กพวกโต๊ะ แล้วก็มีกล่อง กล่องพลาสติกกล่องหนึ่งนะคะ ไป เราไปลุยกันเลย มาถึงตรงที่เขารับซื้อแล้วนะคะ แต่ว่าคิวยาวมากเลย ประมาณอีกสักสองสองคันรถหรือสามคันรถนี่แหละ เดี๋ยวเราจะนั่งรอในรถก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ ร้อยห้าสิบบาทกับลูกอมสองเม็ด ยังดีอยู่นะ ได้ตั้งร้อยห้าสิบบาทอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเงินเนี้ย ไปซื้อ ไปซื้อดินซื้อปุ๋ยคอกนะคะ ไป โรงงานสวนเรา ไปไปซื้อ ซื้อดินต่อ ร้อยห้าสิบบาท เดินดูต้นไม้ก่อนนะคะ งามๆทั้งนั้นเลย พาเพื่อนๆดูต้นไม้ นี่ที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ อยากได้ต้นส้มอะไรนะ ต้นส้มอะไรไม่รู้นั่นน่ะ ต้นเป็นพันเลย แต่ลูกเต็มต้นสวยๆ เดี๋ยวหาตังก่อน แล้วก็ได้ดิน ได้ดินได้ ได้ก้อนเห็ด ก้อนเห็ดสิบก้อนนะคะ เราจะทำโรงเรือนเห็ด ทดลองเอาไปสิบก้อนก่อน เดี๋ยวไปซื้ออะไรอีกเนาะไปเดี๋ยวไปต่อนะคะ ดูก่อนว่าจะซื้ออะไรอีกไหม ถ้าไม่ซื้อก็คือเข้าบ้านเลย ถึงบ้านแล้วนะคะมีหอมแดง หอมแขกพม่าจะเอามาใส่กับเอ่อเอามาใส่กับข้าวด้วย แล้วก็จะเอาไปปลูกด้วยนะคะ ก็จะมีกล่องข้าว น้ำตาล เอ่อ พริกไทย อยากกิน อยากกินปลาเค็มแบบนี้เลยซื้อมา จะไปอบ มีพวกเกลือพวกถุง ถุงซิป ถุงซิปใส่ซอส เกลือ เกลือผงชูรส เกลือสองถุง ก็มีปุ๋ยมีดิน มีก้อนเห็ดสิบก้อน เดี๋ยวเราจะไปเรียงก้อนเห็ดกัน เอานี่เก็บก่อน ซื้อมาเมื่อกี้สิบก้อน เดี๋ยวต้องซื้อมาเพิ่มนะคะ จะใส่ให้เต็ม ทั้งสอง ทั้งสองชั้นนี่เลย ซื้อไปอีกสักยี่สิบก้อน ปลูกพอได้กิน เนี่ยเดี๋ยวต้องหาผ้า หาผ้ามาคลุมอีกสักชั้นหนึ่งก่อน ว่าชั้นล่าง เขายังโล่งอยู่ต้องหาผ้าปิดถึงข้างล่างเลย โรงเพาะเห็ดเราโรงเล็กๆนะคะ ข้างหลังก็ยังไม่เรียบร้อยเลย เมื่อเช้าก็เพิ่งเอา เอ่อ ก็เพิ่งลง ต้น กล้าผัก เอาลงฟองน้ำเมื่อเช้า ก็ว่างว่างหลายกล่องแล้วเดี๋ยว พอ พอเขาโตเราก็จะ ลงปลูกใน กล่องโฟม ไปทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า